ตอนนี้ก็รื้อล้อออกมาแล้วนะครับ ไปดูที่ยางในกันก่อนนะครับ สาเหตุที่ยางรั่วเป็นเพราะว่าตรงนี้นะครับ เปื่อยครับ แล้วก็จุ๊บตัวนี้หลุดออกมาเลยนะครับ และยางนอกนะครับ ก็ดอกยังดีอยู่ครับ ใช้งานมาประมาณพันกิโลหรือ สองพันกิโลนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็อายุการใช้งานล้อตัวนี้ สอง ปีกว่าแล้วนะครับ ผมก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนทั้งยางนอกและยางในเลยนะครับ และก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ battery กันนะครับ ไหนๆก็รื้อมาแล้วนะครับ แบตตัวนี้ก็เป็นของยี่ห้อ แอล จี นะครับ KS 14M แต่ว่าเขาแก้เป็นตัว D นะครับ แรงดันใช้งานอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหก โวลต์ ความจุ battery สามจุดห้า แอมป์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง ลูกนะครับ สอง ด้านก็รวมเป็น เจ็ด แอมป์นะครับ ถ้าเทียบเป็นวัตต์อาวก็อยู่ที่ สองร้อยหนึ่งจุดหก วัตต์อาวนะครับ เขาจะเรียกแบตตัวนี้ว่า สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์อาวนะครับ ก็วิ่งได้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ แรงดันขณะชาร์จนะครับ หกสิบเจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับตอนนี้ battery ก็ สอง ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ วิ่งได้ สามสิบ กว่าโลสบายๆเลยนะครับ คราวนี้เราไปดูที่ล้อกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อของ เค เอส นะครับ ซึ่งมีรหัส KS สิบสี่ เจ คิว แปดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นล้อตัวแรงนะครับ ขึ้นทางชันได้ดีนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่ยางนอกและยางในตัวใหม่กันเลยนะครับ แล้วผมก็จะประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ ซึ่งการรื้อและการประกอบกลับก็เป็นวิธีเดียวกันนะครับ เราไปใส่ยางกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นยางนอกและยางในที่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ อันนี้คือยางใน สิบสี่คูณสองจุดหนึ่งสองห้า นะครับ ยางนอกก็ต้องเท่ากันนะครับ สิบสี่คูณสองจุดหนึ่งสองห้า ดูให้ดีๆนะครับ อย่าไปซื้อ สิบสี่คูณสองจุดห้า นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เข้าไปในบอดี้ เดี๋ยวจะติดนะครับ จะติดซุ้มล้อนะครับ ส่วนดอกยางนะครับ ก็เป็นลายแบบนี้นะครับ นุ่มๆหนึบๆเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ จะได้ลองไปซื้อมาเปลี่ยนเองดูนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ แต่ว่ายี่ห้อก็จะจีนๆหน่อยนะครับสำหรับยางก็ใส่ไม่ยากนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ในการงัดยางด้วยนะครับ ก็เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ ซื้อจากร้านมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานก็ได้นะครับ เราจะใส่ยางนอกก่อนนะครับ ยางในจะไว้ที่หลังนะครับ ให้เรานำด้านที่มีรูนะครับ ที่สำหรับใส่จุ๊บนะครับ ใส่จุ๊บตัวนี้นะครับ เอาไว้ด้านบนนะครับ แล้วเราจะใส่ยางนอกลงไป ซึ่งเราจะต้องดูทิศทางลายดอกยางด้วยนะครับ อย่าใส่สลับด้านนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ ค่อยๆดันลงไปครับ จากนั้นก็นำเหล็กงัดนะครับ ช่วยครับ ปึ๊บได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ยางนอกลงไปครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ยางในเข้าไปนะครับ ก็ตรวจสอบยางในนะครับ เบอร์จะต้องตรงกันนะครับ สิบสี่คูณสองจุดหนึ่งสองห้า โอเคครับ คราวนี้ตรวจสอบนะครับว่าเป็นจุ๊บแบบเดิมหรือเปล่านะครับต้องเป็นแบบหัวงอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาวิ่งมันจะติด body นะครับ ได้หรือเปล่าเนาะผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ใส่จุ๊บเข้าไปก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมถอดยางนอกออกมาก่อนนะครับรู้สึกว่าผมจะซื้อยางในมาผิดนะครับ หัวจุ๊บมันงอไม่มากครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ใส่เข้าไปแล้วมันน่าจะยื่นออกมาตีกับซุ้มล้อนะครับใส่เข้าไปแล้วมันกลายเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับมันยื่นออกมาเยอะไปนะครับเดี๋ยวผมจะต้องสั่งยางในมาใหม่นะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ พลาดเลยของเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับจุ๊บมันจะหลบเข้าไปนะครับมันจะไม่ตั้งยื่นออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้โดนซุ้มล้อนะครับส่วนของใหม่ที่ผมซื้อมานะครับมันกลายเป็นแบบนี้ครับ มันหลบไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะต้องสั่งใหม่แล้วก็รออะไหล่นะครับตอนนี้ผมก็ได้ยางในมาแล้วนะครับสั่งมาจาก ev รัชดานะครับอันนี้คือแบบที่ใช้ได้นะครับส่วนที่ใช้ไม่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้าเราตั้งในจุดเดียวกันนะครับอันนี้จะชี้มาตรงด้านนี้นะครับส่วนอันนี้จะออกไปด้านข้างนะครับจะทำให้ติด body นะครับหรือซุ้มล้อนะครับต่อไปเราก็นำยางนอกใส่เข้าไปนะครับซึ่งจะต้องหันให้ถูกด้านนะครับว่าเราวิ่งด้านหน้าไปทางไหนนะครับซึ่งตอนที่ผมถอดออกมานะครับผมก็จำไม่ได้นะครับว่าด้านไหนคือวิ่งไปด้านหน้านะครับเราไม่ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้ก็ต้องลองเสี่ยงใส่ไปดูนะครับ ไม่มีอะไรบอกด้วยครับว่าลูกศรวิ่งไปด้านไหนเออมันวิ่งไปด้านไหนเนาะเอาเป็นว่าผมจะใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผิดก็ช่างมันนะครับ ค่อยดันไล่ไปนะครับ โอเค เข้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือด้านที่มีรูนะครับ ให้มันเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็ถึงจะเอายางในมาใส่ครับ ก็เอาจุ๊บเข้าไปที่รูได้เลยนะครับ แล้วก็ดันยางในเข้าไปนะครับอย่าให้บิดนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ดันยางในลงไปนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ยางนอกเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปครับ ใช้มือดันไปก่อน พอใกล้ๆเราก็ค่อยใช้ตัวงัดนะครับ ต้องระวังอย่าให้ไปหนีบกับยางในครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ โอเค ตัวจุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับหันเข้าไปด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใส่ผิดด้านหรือเปล่านะครับเพราะว่าลายดอกยางผมไม่ได้มาร์กเอาไว้นะครับถ้าใส่ผิดก็ต้องรื้ออีกรอบนะครับตอนนี้ก็เติมลมเข้าไป เรียบร้อยครับ ขาดไหมเนี่ย พลาดครับตอนเข้าผมก็ลืมเอาสายไฟด้านนี้เข้าไปที่ช่องก่อนนะครับก็ดันเข้าไปเลย ตอนนี้สายไฟที่หุ้มอยู่ด้านนอกขาดนะครับไม่รู้ว่าเห็นทองแดงหรือเปล่า ก็ใครจะใส่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ นี่นะครับโดนหนีบสายไฟขาดออกมาเลยนะครับ ดีที่สายข้างในยังไม่ขาดจนเห็นทองแดงนะครับโดยเฉพาะข้างนอกครับ ให้ร้อยสายไฟเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ล้อเข้าไปนะ จากนั้นเราก็จะใส่น็อตเข้าไปนะครับเอาแค่ขันพอประมาณก่อนนะครับยังไม่ต้องแน่นมากครับ ข้างละห้าตัวนะครับ คือตอนนี้หัวยับเยินเลยนะครับนี่ครับ หัวตอนนี้เกลียวรูดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวน็อต เพราะว่าตอนที่เขาใส่มาตอนแรกเขาจะใช้น้ำยาล็อกเกลียวแบบนี้นะครับล็อกเอาไว้ทำให้ขันออกยากมากๆนะครับขันยังไงก็ไม่ออกจนผมต้องใช้ไขควงตอกนะครับ ไขควงตอกก็เป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะถอดน็อตได้นะครับ แล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูลูกศรกันนะครับเห็นไหมครับลูกศรอยู่ด้านนี้นะครับด้านหน้าล้อก็คือด้านซ้ายคือวิ่งเดินหน้านะครับแต่ว่าผมไปเอาลูกศรเนี่ยชี้ไปด้านหลังก็คือผิดด้านนะครับฉะนั้นก่อนการถอดล้อให้จำไว้ด้วยนะครับว่าด้านไหนคือด้านหน้าด้านไหนคือด้านหลังนะครับตอนนี้ก็สลับด้านยางแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ที่งัดยางเป็นแบบนี้นะครับอันเล็กๆของจักรยานใช้ได้ดีนะครับแล้วก็งัดล้อไม่ค่อยเป็นรอยด้วยนะครับไม่เหมือนอันใหญ่อันใหญ่อันนี้เหมาะกับล้อใหญ่ๆมากกว่าครับล้อเล็กๆแบบนี้นะครับอันนี้ดีที่สุดครับ งัดเข้าง่ายๆเลย ขอบไม่บิ่นด้วยครับ เรียบร้อยครับอันนี้ไม่ผิดแน่นอนครับสำหรับการใส่ยางให้ถูกด้านนะครับจะสังเกตง่ายๆนะครับ เค เอส หรือว่ารหัสอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ให้ด้านนี้นะครับเป็นด้านหน้าครับจะต้องเป็นตัว V นะครับ คราวนี้ก็ต่อไฟเข้าได้เลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับดูสีให้ตรงก่อนที่จะเสียบเข้าไปนะครับ เขียวกับเขียวนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเสียบไม่ลงก็แปลว่าไม่ถูกนะครับ แล้วก็ต่อสายนี้นะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูครับว่าทำงานปกติหรือเปล่า โอเคใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบบอดี้กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เอา cable tie รัดไว้กันหลุดนะครับ ใส่ body กลับเข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้จะมีลำโพงนะครับ แล้วก็สายลำโพง เราจะต้องเสียบแจ็คตัวนี้เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปทั้งสองด้านครับ ก็ครอบบอดี้ลงไปนะครับ จากนั้นก็เอาสายไฟด้านข้างสอดขึ้นมานะครับ ทั้งสองด้าน ประกอบไม่ยากครับสำหรับ KS 14D นะครับ ใครมีเครื่องมือก็ทำได้ครับ จากนั้นก็ขันน็อตนะครับ สี่ตัว ก็เสียบสายไฟให้ตรงสีนะครับ แดงน้ำเงินดำ แดงน้ำเงินดำนะครับ จากนั้นก็เก็บสายไฟลงไปครับ ตอนแกะออกพอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่ารีบไปหน่อยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนก็ไม่ยากครับ ก็แค่ทำตรงข้ามกันเท่านั้นครับ ส่วนตรงไฟด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสลักอยู่นะครับ มีสลักอยู่สามตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วจุดนี้ก็จะมีรอยบากนะครับ ตอนที่เราแกะเราสามารถนำไขควงแบนงัดออกมาได้เลยนะครับ ก็ใส่สลักเข้าไปครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่จระบีเข้าไปด้วยนะครับ ทาเข้าไปครับ หรือจะใช้น้ำมันหยอดก็ได้นะครับ แล้วเรากดปุ่มเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าไฟติดครบหรือเปล่านะครับ โอเค ติดครบนะครับ แล้วก็ติดพนักพิงเข้าไปให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับการเปลี่ยนยางนอกและยางในของเจ้า KS 14D นะครับ